สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม พามาดูกันกับคู่แรกที่เริ่มถ่ายในวันนี้ครับวันนี้เราอยู่กันที่ เทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรีครับที่ โรงเรียนเทศบาลสี่ โรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุวรวิหารครับ คู่นี้เป็นรุ่นในรุ่นอายุรุ่นจิ๋วสุดในสิบสองปีครับ ระหว่างอบจ.นนทบุรีมาในชุดสีม่วงครับ เจอกันกับเทศบาลเมืองบ้านโป่งครับ อีกหนึ่งทีมที่ ถือว่าเป็นตัวตึงในรุ่นนี้ครับเทศบาลบ้านโป่ง ของอาจารย์บอยครับ ใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนี่ย ฟังสกอร์สักครู่ครับ ตอนนี้เราอยู่หน้ากองเชียร์ ปีศาจของบ้านโป่งครับ สกอร์สองเท่าครับ โอ้โห เสิร์ฟ topspin วางล่องซ้ายมาลูกนี้ครับบ้านโป่ง มาดูเกมเสิร์ฟของทางฝั่งนนทบุรีบ้างครับ วางเฮ้ยหน้าซ้ายเปิด ลุยยกขึ้นมาลูกนี้แก้ไขโอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ย อ้าวเสีย ออกนอกวงกลมครับ บ้านโป่งเสิร์ฟเส้นสาม เส้นสาม ออกมาเสิร์ฟหน้าวงไหม บ้านโป่งเสิร์ฟเส้นสาม วางหน้าขวามาเปิดแล้วยกครับ เอาเลยครับแก้ไขข้ามมาครับเปิดหนึ่งอบจโน ทรงพลวิทยา เราก็มาจากโรงเรียนทรงพลวิทยาครับ <laughs> ตอนนี้ กองเชียร์บ้านโป่งเริ่มจะตีกันเองแล้วนะครับตอนนี้ เปิดแค่หน้าซ้ายกับเรายกไหลเข้ามาลูกนี้โดดสอดตัวแล้วเตะครึ่งรอบไม่ข้ามครับ รอชมคู่เทศบาลนนทบุรีนครปฐมนะคะครับผมคู่คู่ต่อไปครับ ถือว่าเป็นคู่ตัวตึง ตัวตึงในรุ่นทั้งคู่ครับ น่าจะได้กลับมาชิงกันนะคู่นี้ถือว่าเล่นดีทั้งคู่ เสิร์ฟวางไปลูกนี้เปิดครับบ้านโป่งยกขึ้นมาแล้วโดดสอดตัวเตะลูกนี้โอ้ <laughs> เอาเลยครับสถานการณ์ตอนนี้ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่ เทศบาลเมืองบ้านโป่งครับ อันดับสิวันนี้เราอยู่กันกับการแข่งขัน เปิด ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วยังไงครับแก้ไขข้ามมาครับเปิดหนึ่งครับ สอดเข้ามาลูกนี้แล้วเตะไปแล้วก็ได้บอลเลย ต้องเบรกเกมของลานอกเลยครับทางฝั่งของอบจนนทบุรีครับ วันนี้เราอยู่กับแมตช์การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นการคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาคกลางนะครับ เราก็มาดูกีฬาเซปักตะกร้ออยู่ที่นี่นะครับ สมพลจะได้แชมป์กี่รุ่นเนี่ย ฮะบ้านโป่ง เฮ้ยเอาสี่เลยเหรอ เฮ้ยมัน มันมีสี่รุ่น เอาอีกแล้ว รุ่นไหนตึงสุดอะรุ่นไหนตึงสุด เฮ้ยอะไรกันแน่
ตึงหมดครับ
เฮ้
ตึงทุกรุ่นครับมันตึงทุกรุ่นนะครับตึงขาครับขาตึงตึงขาตึง
ย <laughs> ขาตึงเฉย สี่ต่อเก้าครับ เปิดแล้วยังไงก็ลูกนี้
ไม่มีไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้หรอ ไม่เอาไม่เป็นไรเอาจริงก็ได้
ซ้อมก่อนดิเชียร์ <laughs> อะไรวะ ตกลงตกลงซ้อมซ้อมเชียร์มาปะเนี่ย
มีเขาที่ไหนตีหมด
โอ้ลูกนี้ครับ ก็บ้านโป่งเองเลือกใช้จังหวะการเสิร์ฟแบบ topspin เลยครับ คือใช้ข้างเท้าด้านในเสิร์ฟเนี่ยเนี่ยเหมือนกันครับ โอ้โห เสิร์ฟลูกบอลสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ห้าต่อสิบสองครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคู่ต่อไปก็เป็นคู่ตึงของรุ่นนี้เนี่ยครับคู่ต่อไปเนี่ย ทั้งนนท์แล้วก็ เฮ้ย ทรงพลซ้อมจะเตะอย่างเดียวเหรอไม่ซ้อมพื้นเหรอ
ไม่ครับ เตะ
เตะอย่างเดียวพอแล้ว เตะระเบิดเปิดเข้าป่าแบบเมื่อกี้นะ
โอ้วันเลยวันเลยนั่นเดียว
เดี๋ยวกลัวไม่เกมเร็ว เดี๋ยวไม่เกมเร็ว ปล่อยไปก่อน อ่อยอ่อยอ่อยก่อนอ่อยอ่อยก่อน ใส่ก่อนเจ็ดต่อสิบสี่ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับทานไม่ไหวครับ ทีมของ บ้านโป่งสมบูรณ์เกินครับสามคนเล่นเป็นทั้งสามคนเลยเป็นระบบแล้ว บ้านโป่งนี่จะไปสูสีกันกับนครปฐม แล้วก็ นักเทศบาลนครนนท์
ต่อไปใครเจออะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้บูม ไอ้บูม มันโกงอ่ะ
ตัวชงสิบสี่ปีเขาโม้มากเลยครับผมใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่เปล่า
ไม่ครับ
โม้หรือไม่โม้เอาดิ
ไม่เหลือครับ
<laughs> ผมฟังโม้ในปีที่แล้วแล้ว
เอาต่อไปนครนนท์กับนครปฐม
อะไรนะ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศในวันที่สองนะครับ ของการแข่งขัน ตะกร้อนะเมื่อวานวันแรกอุ่นๆ ก็จะแข่งขันถึงประมาณช่วงบ่ายๆนะครับมันมีคู่มาเยอะนะเริ่ม วันนี้จะเป็นน้องๆที่ เอ่อเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นผู้ชายในรุ่นสิบสองปีนะครับ เปิดโอ้โหตัวเล็ก โอ้หน้าซ้ายตรงนี้ใช้ได้เลย เสิร์ฟยัดลูกนี้ยังเปิดได้ครับ เตะลูกนี้ดอกด้านหลังไปครับ คู่ต่อไปนะทุกคนนะครับได้ดูตะกร้อในรุ่นจิ๋วที่สนุกแน่นอนนะคู่ต่อไป วันนี้มีกี่คู่ครับจะมีทั้งหมดสนามเราประมาณเจ็ดคู่ครับ เฮ้ย พี่เลอะด้วยไหมเนี่ย พี่ก็หลอนด้วยนะ เสิร์ฟวางไปหน้าขวาลูกนี้เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โห ส่งบอล หนึ่งต่อสองครับ เปิด ยกขึ้นมาลูกนี้ครับโอ้ ซ้าย อ้าวสองต่อสามตามเหรอ เสิร์ฟติดเน็ตไปอีกลูกหนึ่งสองสี่ เอ้ยมาเฉยเอ้ยมาเฉย เฮ้ย สามต่อสี่ครับ โอ้เตะดีลูกนี้ จังหวะเตะจังหวะเข้าทำถือว่าชัดเลยครับ <laughs> ทีเดียวพอแล้วทีเดียวพอแล้ว <laughs> เอาเลยครับสกอร์หกต่อห้าครับ แปดต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟตอนนี้ก็เริ่มเจาะแล้วมาเรื่อยๆแล้วทุกคนดูครับ เอ้า หน้าซ้ายตัวนี้เก่งมาก คุมเกมรับเกมลูกเหนียวลูกอะไรแทบทั้งสนามเลยตัวนี้ หน้าซ้ายอยู่ปออะไร
ปหกหรือสิบเอ็ดครับ รอผม
โอ้เสิร์ฟดีลูกนี้ นี่เป็นไงเตะพลิกเน็ตโชว์
อันนี้เคยเป็นนักบินอ่ะเอ้ยแอดมินอ่ะให้พูดได้นะ ถ้าเมื่อยอ่ะพูด
ให้มันโม้ให้พี่ฟังเดี๋ยวพอละอย่าให้มันเป็นแอดมงแอดมินเลยเลย สิบสี่จะได้แชมป์มั้ยเนี่ย
ไม่รู้นะครับ
ทีมไหนตึงสุดสิบสี่
สี่ ทีมผมนี่แหละตึงสุดแล้ว
เอาอีกแล้ว โอ้สิบสี่ตึงหลายทีมนี่หว่านนท์ก็เก่ง นครปฐม อะไรทีมหนึ่ง
อบจปทุม
ปทุมก็ดีเหรอ อ๋ออ๋อหมายถึงว่ามันมีแค่สี่ทีมทั้งหมด อ๋อ
แล้วเราไปได้พี่ไปไหม
ตัวชงเบอร์หนึ่งยังไม่รู้เลย เล่นดีเล่นดีจริงครับเล่นดีจริงครับเบอร์หนึ่งเล่นดี ตัวเล็กเองปหก สิบเอ็ดปีเขาบอก แสดงว่าตัวเล็กยังเล่นสิบสองปีได้ดิปีหน้า สิบสามต่อแปดครับ ดูดิรู้จักชงรู้จักไล่รู้จักอะไร เล่นตะกร้อเป็นมากเลยเนี่ย วันที่สี่เลยครับวันที่สี่เลย น่าจะสี่ห้าหกครับสิบสี่สิบหกสิบแปดพรุ่งนี้น่าจะอีกวันหนึ่งเป็นรอบชิงของน้องๆสิบสองปีครับ
มัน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  มันท่าอะไรมือ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันคู่ต่อไปผมตัดไป ตัดคู่ตัดคู่นี้แหละ คอนถมนนท์